เอาล่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel แนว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 นะ และวันนี้เราก็จะมาเออแบบว่า Freetalk กันนะนะหลังจากที่จริงใจก็เปิดเทอมไปแบบว่าได้แป๊บหน่อยอ่ะใช่ ซึ่งแบบว่าก็เชื่อว่าคนก็เปิดแล้วบางคนก็ยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเราก็จะมานั่งคุยกันไปเรื่อยๆไม่มีอะไร แบบว่าพูดคุยเรื่องอะไรก็ได้ไร้สาระแบบว่าไร้วิญญาณ <laughs> เฮ้ยฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังไม่ตายซะหน่อยโอเคพูดพูดให้มันรู้เรื่องดีกว่านะคะเออ ก็ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ไม่มีหัวข้อเนาะเออก็จะมาพูดคุยเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
อ่าหวัดดีจริงใจ
เออหวัดดีวันนี้ใส่ชุดนักเรียนมาแน่นอนว่าเพิ่งเลิกเรียนจ้าเย้
โอ้โห เย่
อืมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคนนี่
อืม
ชุดนี้
แล้วเธอ
ชุดนี้ก่อนอื่นชุดนี้ทุกคนจำได้ไหมที่ไปล่าท้าผีในโรงเรียนอ่า
ฮะ
ตอนนั้นที่ Lenglee ใส่ชุดนักเรียนสีม่วงน่ารัก
จำได้
ตะมุตะมิใช่แต่ฉันก็ใส่ชุดนี้แหละ
อือหือ
นี่มีกระเป๋าด้วย
ยังไม่ได้ซักใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย อ่ะว่าไงนะ
ฮะ
ฉันซักแล้วนานแล้วนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ถ้ายังไม่ได้ซักคงจะแปลก
อ๋อ
ขออนุญาตนะอวดกระเป๋าสักเล็กสักน้อย
อ๋อ อือหือ
มีพวงกุญแจด้วยมันเป็นกระเป๋าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหนังสือเรียนที่โรงเรียนของจริงใจก็แบบ
โอ้โหทาเล็บด้วยอ่ะผิดระเบียบ
เอ้ยฉันท่าได้ฉันเป็นเด็กสมัยใหม่พราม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 นะ
อ๋อ อ๋อแล้วเธอเปลี่ยนเครื่องแบบยังอะ
อืมก็
ในชีวิตจริงอะ
ในชีวิตจริงน่ะเปลี่ยนแล้วใช
อ๋อ่ อ๋อแขนก็คือแบบยาวขึ้นมาใช่ปะ
ใช่ยาวขึ้นทำให้แบบว่าต้องสู้ชีวิตกับอากาศของประเทศไทยนิดนึงอะนะ
อ๋อเหรอ โห
ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
อื้อหืออย่างนี้ก็จักระแล้เปียกเลยดิเออ อะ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 
ทำไมเป็นแบบนี้เลย
อากาศร้อนอ่ะ
อะ มันไม่ใช่อย่างที่เราเตรียมกันไว้ไม่ใช่เหรอแต่เราไม่ได้เตรียมกันไว้ค่ะวันนี้เราจะพูดอะไรก็ได้ค่ะ
เอาเหรอ
Freetalk ก็คือฟรีแบบฟรีจริงๆคือจะพูดอะไรก็ได้
อือหือ อือหือ
ไร้สาระนอกเรื่องเลยก็ได้นะคะ
อือหือ
เอ๊ะ เฮ้แลบลิ้นอีกแล้ว
แล้วที่โรงเรียนเป็นไงมั่งอะเพื่อนตัวสูงกันไหม
โอ้โหสูงกันกว่าฉันเลยล่ะเลยนะ
หรอโอ้โห
ก็แบบว่าไม่เป็นไรนะคะแบบว่า
อืม
เด็กกำลังโตนิดหน่อยใช่
อือหือ
กำลังโตนิดหน่อยนะคะทุกคนอย่าคิดว่ามากๆนะอย่าคิดว่าคำว่านิดหน่อยของเลงลี่อย่าละเลยเออ
อือหือ
แบบว่ามันมันแบบเออมันนิดหน่อยจริงๆทุกคนก็คือไม่ได้ประชดเลยสมองไหลนิดหน่อยไม่ได้ประชดนะ
หืม หืม
เชื่อได้ไหมเนี่ยเชื่อไม่ได้
อือหือ แล้วแล้วโรงเรียนเขาสอนดีไหมแบบว่าเครียดเกินไหมหรือว่ายังไงอะ
ยังไงเราก็แบบเป็นอย่างนี้ทุกโรงเรียนอะนะก็ต้องเรียนยากขึ้นเรื่อยๆอะนะ
หรอโห
ใช่ ฉันอยู่ป สี่แล้วยังไงล่ะ
หรอโอ้ฉันเพิ่งอนุบาลหนึ่งเองอะเออ
จริงด้วยนะเลงลี่เพิ่งจะอายุแค่หนึ่งขวบนะนะไอเลงลี่อายุแค่หนึ่งขวบนะเธออยู่อนุบาลหนึ่งเธอก็ถูกต้องแล้วแหละ
อะ <chuckles> อะ อือหื อ หือ
ฉันจำได้นะคลิปที่เราแบบ
อย่างนี้ก็ต้องมีนอนเดี๋ยวนอนกลางวันน่ะ
เออจริงด้วย
ชอบมาก
ใช่ตอนอนุบาลก็คือแบบมีนอนกลางวันคือแบบโหดีมากแต่พอโตขึ้นก็คือไม่มีอีกต่อไปแล้ว
หรอแล้วเธอแอบหลับในห้องเรียนปะ
ไม่มีแต่ตอนสอบอะไม่รู้ว่าเคยอยู่ครั้งนึงหรือเปล่าน่าจะเคย
หรอ
แต่ว่าอันนั้นคือทำข้อสอบเสร็จแล้วนะไม่ได้แบบตอนแบบกำลังสอบอยู่นะคือแบบมันง่วงนอนเนี่ยอ่า
ฮะ แล้วน้ำลายก็ไหลย้อยไปที่ข้อสอบใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่มันฉันจะไม่ไหลย้อยน่าเกลียดอย่างนั้นสิ
อ๋อเหรอ เอาเหรอ
เธอทำไมเธอ
อ้า อืม
เจ๋งเลย ผู้ช่วยคนนี้แต่ขอเผานิดนึงนะคะก็คือผู้ช่วยคนนี้เนี่ย
ฮึ อะ
เดี๋ยวนี้สมองก็เบลอๆนิดหน่อยนะคะ
อ้า
แบบว่าบางทีจะพูดอะไรก็แบบพูดผิดเบลอๆบ้างนิดนึงอ่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะแต่ว่าอาจจะแบบสมองไหลออกมาทำให้แบบอ่าอาจจะแบบเกิดความผิดพลาดของสมองอะไรแบบนี้
อือฮึ
เกินไปไหมนะ
เอออะ
นิดหน่อยนะคะจำคำนี้ไว้ นะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีแมปจะเสนอนะคะขอเป็นแบบว่าแมปดีๆนิดนึงนะคะ <laughs> เอ๊ะจะยังไงดีเนี่ย ก็นั่นแหละนะคะไม่มีอะไรต้องพูดแล้วนะคะ อืม
อือฮึ
ก็แบบแวะมาหากันนิดๆหน่อยๆให้หายคิดถึงอะเนาะ
แต่วีคหน้าก็เพื่อนๆก็น่าจะเปิดเทอมกันแล้วล่ะ
อืมเริ่มทยอยเปิดการ
แย่แล้วเดี๋ยว รถจะต้องติดแน่ๆเลย
เออนั่นสิเลงลี่เป็นโรงเรียนอนุบาลที่มีเด็กเยอะสัตว์ด้วยอะนะ
อ่า
เด็กหนึ่งร้อยคนกับบาแยกกันทั้งชั้น
ฮะทำไมอะ
ก็ก็กระบาลแยกนิดหน่อยไงเขาเอาคำพูดของเธอมาแล้วเขาก็เลยฉีกผมตัวเองหมดหัวเลย
โอ้โห
เนี่ยเป็นเทรนด์สไตล์ใหม่ของเด็ก
หรอ
นะกระบาลแยกไง
หรอ
จำได้ไหมที่เธอไปร้านอาหารแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกับน้องกระบาลแยกแต่ยังไม่ทันแย่งกินก็ก็น้องกระบาลแยกก็กินหมดเลย
อือฮึ อืม
อืมเธอก็ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะได้เกียรตินะ
อืม อืม
เออ ก็อะไรประมาณนี้นะคะ
อือฮึ
ก็เปิดเทอมแล้วก็อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่า อันนี้ก็คือยังว่างอยู่ยังโอเค
อือฮึ
โอเคอยู่ยังมาทำคลิปได้นะคะ
อือฮึมาคุยด้วยนิดหน่อย
ไม่งั้นคงแบบ คงคงคิดถึงหัวใจดวงน้อยๆแล้วชาวกระบาลแยกแยก มันทำไมมันถึงเป็นชาวกระบาลแยกฉันก็งงตัวเองอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า
เออ เออ
ชาวกระบาลแยกเหมาะสมแล้วชาวพิซซ่าถือว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพิซซ่ายกเว้นเสื้อลายพิซซ่าเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ถือว่าแบบ ไม่ถือว่าเป็นชาวพิซซ่าละกันเป็นชาวกระบาลแย่ถ้าไปเกิดมี membership เออใช่เดี๋ยวรอดูคลิปนะในช่อง Lenglee ซี เอช จะมี เกี่ยวกับระบบ membership
ฮะ
เรียงลำดับตามความกระบาลแยกทำสไลด์ไว้ให้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ไปทำคลิปได้เลย
ฮะ
เมื่อคลิปนี้เสร็จอะนะ
โอเคดีมากจะได้เพิ่มยอดวิว
ใช่เลงลี่ไม่ลงคลิปมานานแล้ว
เพราะฉันไม่ได้ลงคลิปมานานมากแล้วอ่ะ
ก็คือจริงใจถ้าจริงใจไปทำคลิปล่าสุดให้ก็คือจะไม่มีคลิปอะไรละลกล้างเลย
อะ อะ
หลายเดือนมาก
โอ
น่าจะหลายเดือนมากน่าดูล่ะ
้ ฉันไปไลฟ์สดมั่งดีกว่า
เออร้อยผู้ติดตามถึงห้าสิบก่อนแล้วกันตอนนี้เท่าไหร่นะสามสิบแปดแล้วมั้งเอ่อทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง
ใช
Lenglee ซี เอช ด้วยนะจ๊ะจะมีคลิปลงเมื่อว่างนะ เอาเป็นว่าเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ทุกคนชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆดูและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก็แบบว่าอาจจะช่วงนี้ก็จริงใจกับลิงลี่อาจจะแบบว่า ไม่ได้ไปสตูกันบ่อยนักนะเพราะว่าเปิดเทอมแล้วก็แยกกันลิงลี่ก็ไปโรงเรียนอนุบาลไปคานต่อแต่อยู่ที่โรงเรียน นั่นแหละเออ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วเนาะ
อือฮึ
ใช่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละเออเดี๋ยวนี้ก็คือไม่รู้อยากทำคลิป Freetalk นะแต่ไม่รู้จะพูดหัวข้ออะไรเลยก็คือต้องตั้งหัวข้อขึ้นมาก่อนแล้วค่อยแบบมาพูดไม่งั้นคือโอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ไม่งั้นก็จะพูดวนไปซ้ำไปซ้ำมาเอาเป็นว่าบ๊ายบายไปจริงๆแล้วชอบต่อเวลานะคะ
บ๊ายบาย
ผู้หญิงคนนี้บ๊ายบาย